สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 9 มิถุนายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเอาจริงฮะดีลดาร์วินนูนเญซอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลมากๆเดี๋ยวเตรียมยื่น85ล้านปอนด์นะครับรวมไปถึงรอข้อเสนอมาเน่รอบที่3นะครับแล้วก็รอขายมินามิโนะด้วยนะครับเดี๋ยวติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ ทัวร์ดูบอลกับทางเรียวแฟนนะครับใครที่อยากดูบอลที่ประเทศสิงคโปร์นะครับอุ่นเครื่องลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ 30,900 บาทเท่านั้นได้เที่ยวได้ดูบอลด้วยก็สนใจนะครับลอง add ไลน์นะครับหรือว่าเบอร์โทรตามที่เห็นในภาพด้านล่างซ้ายมือ ไปสอบถามไปจับจองพื้นที่กับทางเรียวแฟนทราเวลได้เลยนะครับรวมไปถึงรถยนต์ Suzuki Swift นะครับ Power Your Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ก็คันนี้มากับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect นะครับแล้วก็ทุกอย่างครบถ้วน สมรรถนะในการขับขี่ก็ยอดเยี่ยมนะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand เลยนะครับยอดขายกว่า 140,000 คันการันตีความนิยมและคุณภาพนะครับมา เริ่มต้นกันเลยที่เรื่องราวของดาร์วินนูนเญซนะครับผมขออนุญาตเล่าเท้าความแบบนี้นะฮะเอาแบบไล่เรียงไทม์ไลน์นะ ก็เมื่อวานนี้ครับ เอาตั้งแต่ช่วงเย็นๆบ้านเรานะครับก็เริ่มมีอัปเดตเกี่ยวกับดาร์วินนูนเญซออกมาเพิ่มเติม นะจากทางนักข่าวสายหงของเราหลายๆสำนักหลายๆนักข่าวของสายหงเราเนี่ย ก็ยืนยันตรงกันว่าลิเวอร์พูลตอนนี้เหมือนล็อกเป้าแล้ว ล็อกเป้าไปที่ดาร์วินนูนเญซเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง อย่างจริงจังเพราะเจอเก้นคล็อปนะครับโคตรชอบนักเตะนะครับและนักเตะเองก็อยากย้ายงานย้ายทีมมาร่วมงานกับเจอเก้นคล็อปด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มเจรจากับเบนฟิก้าเบื้องต้นไปแล้วนะ แล้วก็เหมือนกับเริ่มเบื้องต้นเนี่ยได้ทราบราคาทางที่ทางเบนฟิก้าต้องการเบนฟิก้าต้องการเท่าไหร่ฮะ85ล้านปอนด์นะฮะ คิดเป็นเงินยูโร100ล้านยูโร แต่เดี๋ยวต่อจากนี้สิ่งที่ผมจะพูดผมขอพูดเป็นเงินปอนด์เลยเนาะจะได้เข้าใจตรงกันนะ เบนฟิก้าต้องการ85ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ย ไอช่วงเย็นๆบ้านเราเนี่ยข่าวหลายๆหลายๆแหล่งก็รายงานตรงกันว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาอยู่ อาจจะมีบางที่บอกว่าพร้อมจ่ายบางที่ก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะจ่ายหรือไม่จ่ายดีหรือจะไปต่อรองอะไรยังไงใช่ไหมฮะ ทีนี้ฮะพอหลังจากข่าวมันกระพือมาในช่วงค่ำๆเย็นๆใช่ไหมครับมาถึงช่วงดึกๆครับ ทีนี้ นอกจากสายข่าวหงแดงครับก็เริ่มมีสายข่าวคนดังอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ซึ่งแน่นอนครับโรมาโน่เนี่ยเขาเป็นสายข่าววงกว้าง เขาน่าจะได้ข้อมูลครับเขาน่าจะไปเช็คข้อมูลมาเพิ่มเติมจากทางฝั่ง เบนฟิก้าทางฝั่งสื่อทางฝั่งที่เป็นข้อมูลจากฝั่งโปรตุเกสหรือแม้กระทั่งฝั่งเอเย่นนักเตะซึ่งโรมาโน่มีเครือข่ายเอเย่นนักเตะมากมายที่เขารู้จัก และแน่นอนข้อมูลจากเขายังไงเราต้องฟังเพราะเขาเป็นนักข่าว tier หนึ่งของยุคจริงๆนะฮะผู้ติดตามใน Twitter 9 ล้านคนนะครับคิดดูแล้วกันอ่ะทีนี้เนี่ย โรมาโน่ครับแกบอกเลยนะฮะแกโพสต์ตอนประมาณ 4 ทุ่มบ้านเรามั้งโดยประมาณนะครับบอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับมีแผนนะในการที่จะยื่น ข้อเสนอเริ่มต้นหรือว่า opening bid อะไรแนวๆเนี้ยนะครับให้กับทางเบนฟิก้า นะ แล้วข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยมันเป็น โรมาโน่เขาบอกว่ามันเป็นข้อเสนอปากเปล่าคำว่าปากเปล่าคือยังไงฮะก็คือการแบบเหมือนโทรคุยหรืออะไรก็ตามที่คุยลิเวอร์พูลคุยกับฝั่งเบนฟิก้า คุยผ่านตัวแทนหรืออะไรก็ตามว่าเดี๋ยวเราจะยื่นเท่านี้นะบอกเบื้องต้นกับเบนฟิก้าไปก่อนว่า ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มผมขอพูดเป็นเงินปอนด์เลยนะผมย้ำนะ ก็คือเงินต้นที่ลิเวอร์พูลจะทุ่มคือ68ล้านปอนด์ บวกกับออปชั่นอีก17ล้าน68บวก17ก็คือ8568บวก17คือ85นะครับล้านปอนด์ซึ่งดีลนี้เนี่ยโรมาโน่บอกว่าจริงๆแมนยูก็ได้คุยกับเอเย่นนักเตะไปแล้วบ้างเหมือนกันแต่ว่า ทั้ง2ทีมทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูเนี่ยยืนยันตรงกันว่าจะไม่เล่นสงครามประมูลค่าตัวกัน ก็คือจะยื่นในสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือแบบแต่จะไม่ให้มันแพงโอเวอร์จนเกินไปนี่คือราคาที่แสดงว่า นี่คือราคาที่แสดงว่าลิเวอร์พูลรับได้นะไอ้85ล้านเนี่ยรวมออปชั่นก็คือ68บวก17เป็น85ล้านปอนด์เนี่ย ลิเวอร์พูลรับได้นะครับ ตัวเลขที่โรมาโน่รายงานเนี่ยก็ไปตรงฮะ ตรงกับนักข่าวสายโปรตุเกสที่ชื่อว่าเปโดรเซปูเวดาคนนี้นะฮะ ก็เป็นนักข่าวที่ระดับต้นๆของโปรตุเกสเหมือนกันก็บอกเหมือนกันว่า ข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นไปเนี่ยนะครับก็คือเป็น เงินยูโรเนี่ยมันก็คือ80บวกกับ20ซึ่งถ้ากลับมาเป็นเงินปอนด์ก็เท่ากับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้68บวก17ก็คือ85ล้านปอนด์อยู่ดีและก็เขาบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยคือตัวนักเตะเนี่ย ยอมรับ สัญญา จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ย5ปี นะก็ทิศทางไปตามโรมาโน่เลยฮะสำหรับนักข่าวสายโปรตุเกสคนนี้นะครับและไม่ใช่แค่นักข่าวสายโปรตุเกสเท่านั้นมีนักข่าวสายกลางที่ ชื่อชั้นชื่อดังด้วยอย่างมาเตโอโมเรโตนะครับคนนี้อยู่กับสื่อใหม่อย่างริเวโรนะ โดยเขาบอกนะครับว่าก็บอกตรงกันว่าทุกอย่างน่าจะจบที่80บวก20 ยูล้านยูโรหรือถ้ากลับมาเป็นเงินปอนด์ก็เท่าที่พูดเมื่อสักครู่นี้เลย68บวก17 85ล้านปอนด์ตรงกันหมดเลยฮะ ทีนี้ครับพอสื่อสายวงนอกครับ รายงานมาแบบนี้ กลับมาช่วงประมาณตั้งแต่ตี 2ตี 3ตี 4บ้านเรา นะฮะตี 2ตี 3ตี 4บ้านเราเวลาถัดมา นักข่าวสายหงก็กลับมาอัปเดตกันต่อฮะ นักข่าวสายหงกลับมาอัปเดตกันต่อและ แต่ว่าทางฝั่งนักข่าวสายหงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ออกตัวแรงเท่ากับสายฝั่ง เมื่อสักครู่นี้นะแต่มันมีอัปเดตในเรื่องของ คำที่เขาใช้ในการอัปเดตอ่ะ มันเป็นไปในทิศทางบวกจริงๆยกตัวอย่างนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น พอจอยส์ ของ The Times นะครับ tier 1ของเราเนี่ย เขาก็อัปเดตว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงขั้นว่าทุกอย่างสมบูรณ์ 100% นะยังไม่ถึงขั้นว่าปิด job ปิดดีลแล้วไม่ใช่แต่เขาใช้คำว่า step up อะ พอจอยเขาใช้คำว่าลิเวอร์พูลยกระดับในการพูดคุยเจรจาดีลนี้แล้วก็พร้อมที่ยื่นข้อเสนออารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับหรือว่าจะเป็นพวกนิวโจนส์ก็ใช้คำว่า เข้าใกล้ลิเวอร์พูลค่อนข้างมั่นใจอะไรแบบนี้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนเป็นคำว่ามั่นใจแล้วว่าจะปิดดีลนี้ได้ นะอันนี้ถือว่าเป็นข่าวเป็นทิศทางที่ดีจริงๆนะครับเมื่อสายหงเขาบอกแบบนี้นะฮะแล้วก็เดวิดแมดด็อกนะครับก็บอกว่า จูเลียนวอร์ดเนี่ยนะครับ แมดด็อกของเดอะมิลเลอร์นะบอกว่าจูเลียนวอร์ดผอ.กีฬาของเราเนี่ยผอ.กีฬาใหม่ป้ายแดงของเราเริ่ม คุยกับฝั่งโปรตุเกสไปแล้วจริงๆและก็บอกตรงกับที่สื่อฝั่งโปรตุเกสบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นประมาณสัก65บวก18ตัวเลขตรงนี้อาจจะไม่ตรงครับเป็น65บวก18รวมๆแล้วประมาณ83คืออาจจะต่ำกว่าที่ทางโรมาโน่ทางสายข่าวฝั่งโปรตุเกสบอกนิดนึงแต่คือใกล้เคียงกันเลยเป็น65บวก18นะแล้วก็ บอกด้วยว่าดาวินนูนเยสนะครับแมนด็อกบอกว่าดาวินนูนเยสนั้นยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ฟังข้อเสนอจากแมนยูจากแอตเลติโกมาดริดแล้วก็นิวคาสเซิลแล้วเพราะใจของดาวินนูนเยสเลือกลิเวอร์พูลเท่านั้น ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอมีแต่เธอ โอ้ยตื่นเต้นเว้ยตื่นเต้นนะฮะถึงตรงนี้ฮะผมขอสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าโอกาสตอนนี้เนี่ยจริงๆเมื่อวานนี้ผมทำ stream เกม FIFA Online 4นะอัปเดตสถานการณ์นูนเยสเพราะมันมาแรงมากเลย ผมพูดใน stream เกม FIFA Online 4ไปว่าผมให้โอกาส 50-50 นะโอกาสเริ่มเยอะขึ้นแล้ว 50-50 นะอันนั้นเมื่อตอนค่ำแต่ถ้าดูจากตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมา ผมเพิ่มเลยฮะตอนนี้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวดาวินนูนเยสเพิ่มไปถึง 80-90% เหลืออีกประมาณ 10-20% ที่ต้องรอลุ้นอีกนิดนึงแต่แน่นอนว่าตอนนี้ผมใช้คำว่าเราได้ลุ้นแบบเต็มๆเลยนะฮะเพราะว่าอะไร อย่างที่บอกสายหงก็มาแล้ว คำว่าสายหงก็คือพวกที่ได้รับบีฟจากสโมสรนะการที่เขาได้รับการ บอกปล่อยให้ออกมาปล่อยข่าวได้ขนาดนี้มันแปลว่ามันไปลึกแล้วฮะถูกไหม ส่วนสายข่าวกลางอย่างเช่นโรมาโน่หรือนักข่าวจากฝั่งโปรตุเกสเนี่ยเขาสามารถรายงานจากมุมมองของฝั่งหรือข้อมูลจากฝั่งเอเย่นนักเตะได้เลยซึ่งมันจะไปเร็วกว่าแล้วก็หรือมาจากทางฝั่งเบนฟิก้าจากทางฝั่งโปรตุเกสมันก็จะได้ข้อมูลที่อาจจะเร็วกว่าฝั่งหงเรานิดนึงด้วยซ้ำ เกร็ดเพิ่มเติมที่อยากจะฝากบอกเพื่อนๆนิดนึงก็คือดาวินนูนเยสเนี่ย นะฮะมีเอเย่นก็คือเป็นจอร์จเมนเดสแล้วจอร์จเมนเดสเนี่ย ก็ดูแลนักเตะลิเวอร์พูลอยู่หลายคนเช่นฟาบินโญโชต้าแล้วก็ฟาบิโอคาบาโยเห็นไหมดังนั้น connection เรื่องเอเย่นนี่ก็อยู่ในเอเย่นที่ลิเวอร์พูลก็เริ่มสานสัมพันธ์ในช่วงหลังแล้วเหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากนำมาฝากนะอีก2เรื่องก็คือ วันนั้นที่ผมพูดไปทีหนึ่งแล้วว่า ดาวินนูนเยสเนี่ยมี แง่ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ speed ใช่ไหมครับนอกจากร่างกายที่แข็งแกร่งแล้วก็ยิงคมโหม่งเก่งเนี่ยแบบค่อนข้างครบเครื่องเนี่ย speed วันนั้นผมเอามาบอกว่าอันดับ2ในแชมเปี้ยนลีกปีนี้ใช่ปะ ช้ากว่าอฟองโซเดวิสของ บาเยิร์นเพียงแค่ 0.03 วินาทีต่อ 0.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ ซึ่งยังวันนั้นน่ะมันไม่มีตัวเลขบอกว่าวิ่งเท่าไหร่ไง ซึ่งวันนี้ตัวเลขออกมาบอกแล้วนะครับว่าดาร์วินนูนเยสวิ่งแบบ top speed ของตัวเองอ่ะ ที่บันทึกเอาไว้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้คือ 36.5 แสดงว่าอฟองโซเดวิสคือ 36.8 ห่างกัน 0.03 อารมณ์ประมาณว่าเศษเสี้ยวอ่ะใช่ไหม และเร็วกว่าซาร่าด้วยซาร่า top speed อยู่ที่ 33.71 คือดาร์วินนูนเยสนี่ถ้าจะบอกตอนนี้ก็คือถ้าตอนวิ่งตัวเปล่าหรือวิ่งและกระชากอ่ะเร็วกว่าซาร่าอีกนะครับ ผมพูดได้แค่นี้ฮะ นะโอ้ตื่นเต้นจริงๆแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเรื่องค่าเหนื่อยมีคนพูดมาเยอะเหมือนกันว่า โอ้คนชอบพูดด่าสโมสรเราแบบบางทีด่าเกินไปนิดนึงอ่ะ ใครจะมาดาร์วินนูนเยสมันจะมารับค่าเหนื่อยถูกๆหรอ เดี๋ยวก่อนนะจูนนิดนึง ดูค่าเหนื่อยนักเตะ ในทีมเบนฟิก้าก่อนนะ ค่าเหนื่อยสูงสุดเนี่ยชูเลียนไวเกิลเนี่ย 49,000 49,000 นี่คือมากสุดจูเลียนไวเกิลแล้วดูดาร์วินนูนเยสครับ เขาเป็นเด็กดาวรุ่งวัย22 ปีนะเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 31,000 นั่นแปลว่า เชื่อได้เลยว่าลิเวอร์พูลอย่างมากให้สัก100,000หรือต่อให้ได้ให้ 90,000 100,000 120,000 130,000 ไม่อยู่ใน range ประมาณนี้นี่ก็เป็นค่าเหนื่อยที่มากกว่าเดิมที่ดาร์วินนูนเยสได้รับ 3-4 เท่าแล้วถูกไหม ดังนั้นไอ้เรื่องค่าเหนื่อยเนี่ย สัญญาก้อนแรกกับดาวรุ่งที่กำลังพุ่งแรงไม่จำเป็นต้องไปให้ 300,000 400,000 บ้าตามเฮอร์ลิงเบลฮาแลนด์ไม่ต้อง ดูอย่างดีอาร์สก็รับได้100,000โชต้าก็รับได้100,000แล้วเดี๋ยววันหนึ่งเล่นได้ดีขึ้นดีขึ้นพอต่อสัญญาใหม่คุณได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบสัญญาก้อนแรกคุณต้องไปให้เขา 2-3 แสนอะ 400,000 เงี้ยมันไม่จำเป็น แล้วนักฟุตบอลเขาเพิ่งเริ่มต้นอาชีพนะฮะ อันนี้ก็ชี้แจงตรงเรื่องของค่าเหนื่อยให้ทราบกันด้วย นะครับ ทีนี้ฮะ จากเรื่องราวของ ดาร์วินนูนเยสซึ่งผมต้องเรียนเพื่อนๆตามตรงว่า มัน ถามว่าลิเวอร์พูลรออะไรอ่ะเมื่อกี้เราได้ยินคำว่าลิเวอร์พูลรอยื่นเตรียมยื่นทำไมไม่ยื่นเลย ผมว่ามันเชื่อมโยงกับมาเน่และเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่สิ่งอื่นที่ แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อมโยงอะไรมากมายแต่ว่าเป็นของดีที่เพื่อนๆได้ฟังอยู่เนี่ยมันก็คือนี่ฮะ ไมค์ครับ Elgato ฮะ รุ่น Web T นี่เป็นไงฮะ คือวันตอนนั้นผมเคยใช้ ผมใช้มาหลายวันแล้วล่ะนะครับใช้ทั้ง stream FIFA Online ด้วยแล้วก็ แต่ว่า วันนั้นมีคนบอกว่าน้อยมันเยอะที่น้อยมันเยอะเพราะอะไรฮะ โน้ตบุ๊กผมเสียงมันดังนะ โน้ตบุ๊กมันเครื่องมัน run ดังเห็นไหมเสียงมันดังแล้วถ้าวันนี้ผมไม่เอาออกห่างจากโน้ตบุ๊กแล้วเห็นไหม เสียงน้อยมันก็จะเบาลง แล้วก็เสียงน่าจะคมชัดนะนี่ฮะก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Elgato Wave T ลอง search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเนี่ยชื่อรุ่นมัน Wave T นะ เสียงดีมากๆแล้วก็มีสามารถปรับเสียงได้3รูปแบบด้วยนะ รูปร่างกระทัดรัดที่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมันกระทัดรัดและเสียงดีนะครับ นะรวมไปถึง ใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับก็สามารถใช้ยาธาตุตาจอมทองนะครับสามารถช่วยได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงใครที่ไอมีเสมหะเจ็บคอนะครับอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ กลับมาพูดกันที่เรื่องของมาเน่ฮะอย่างที่บอกเรารอเรื่องของมาเน่ด้วยเพราะว่า มันคือดีลขาออกที่เราก็ต้องการทุนเงินทุนจากตรงนี้ส่วนหนึ่งเอาไปซื้อ ดาร์วินนูนเยสด้วยนะฮะ โดย อัปเดตก่อนนะฮะว่า เมื่อวานนี้ฮะช่วงค่ำๆเย็นๆค่ำๆบ้านเรามันก็มีข้อมูลมาแล้วว่า ลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนออันที่2ก่อน บาเยิร์นยื่นอันที่2มาแล้วนะครับเผื่อสำหรับคนที่ไม่รู้ผมต้องย้อนความให้นิดนึงนะฮะ บาเยิร์นยื่นข้อเสนอครั้งที่2มาจำครั้งแรกได้ไหมครับ ครั้งแรกเนี่ยยื่นมา21เป็นเงินต้นแล้วก็อีก4ล้านปอนด์เป็นเงินออปชั่นเพิ่มเติมซึ่งลิเวอร์พูลปฏิเสธ รอบ2ที่ยื่นมาล่าสุดเนี่ยคือ จาก21เงินต้นใช่ไหมเพิ่มเป็น 23.5 เงินต้นอ่ะคือเพิ่มมากระปิดเดียวอ่ะ 23.5 เงินต้นแล้วก็บวกกับออปชั่นเพิ่มเติมอีก 6.5 ล้านปอนด์ก็คือรวมแล้วคือ30ล้านปอนด์นั่นแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในรายละเอียดมันแย่มากครับ ในรายละเอียดออปชั่นโคตรแย่ฮะก็คือ ลิเวอร์พูลฉุนเลยฮะ รายงานจากนักข่าวสายหงส์หลายคนก็พูดตรงกันว่าผู้บริหารฝั่งลิเวอร์พูลฉุนเพราะว่าซาริฮามิสิตเนี่ยผอ.กีฬาของฝั่งบาเยิร์นเนี่ย มอบเสนอออปชั่นมาแบบกวนโอย 6.5 ล้านปอนด์ที่ว่านั้นมันได้โคตรยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่า อ่ะสัญญาของมาเน่กับทางบาเยิร์นที่น่าจะเซ็นกันเนี่ยคือ3ปีใช่ไหมฮะ และในเงื่อนไขคือ ต้องกัก มาคือระหว่างที่มาเน่อยู่กับทีมบาเยิร์น3ปีเนี่ยบาเยิร์นต้องได้แชมป์ UCL 3 ปีติดอ่ะ ต้องได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก3ปีติดอ่ะเท่านั้นยังไม่พอต้องได้บัลลงดอร์ด้วยถึงจะจ่าย6ล้าน หมดนั้น คือบ้าไปแล้ว มันเป็นเรียกได้ว่ามันเป็นออปชั่นที่ บ้าหรือเปล่ายื่นมาแบบนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้อ่ะเป็นไปได้ก็เป็นไปได้น้อยอ่ะ ดังนั้น ถึงตรงนี้เขาบอกว่าทั้งพวกเจมส์เพียสแล้วก็แมตต์ด็อกก็พูดตรงกันเลยนะว่าจริงๆซาริฮามิสิตแล้วรวมไปถึงโอลิเวอร์คานซึ่งเป็น ผู้บริหารฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยมีคิวที่จะเดินทางมาอังกฤษจะเดินทางมาเจรจากับลิเวอร์พูลและปิดดีลในเร็ววันนี้เนี่ยอย่างที่เคยพูดไป แต่ ก็มีการตอบกลับไปเลยฮะตอบกลับฝั่งบาเยิร์นไปว่าไม่ต้องเดินทางมา ไม่มีประโยชน์ ถ้าจะยื่นมาไอ้แบบนี้ไม่ต้องมาพูดคุยกันเอางี้ยื่นมา42ล้าน แล้วก็จบแล้วก็เอามาเน่ไปนั่นคือสิ่งที่เหมือนกับตอบกลับไปแล้วทีเนี้ย เจมส์เพียร์สมีการเปิดเผยเนื้อหาในการพูดคุยนิดนึงด้วยฮะ เนื้อหาในการพูดคุยถามว่าทำไมเขาถึงต่อรองต่ำขนาดนั้น เขาบอกว่าฝั่งบาเยิร์นพยายามชี้นิ้วไปที่เตียโก้คันทาร่าว่าเนี่ย ที่ตอนคุณมาซื้อเตียโก้เราเนี่ยเหมือนกันเลยสัญญาเหลือปีนึงเหมือนกันแบบเนี้ย คุณซื้อไปในราคา25ล้านอ่ะเราก็อยากยื่นประมาณนี้เนี่ยมันต้องเทียบกันแบบนี้สิแต่ลิเวอร์พูลตอบกลับไปว่าเฮ้ยมันเทียบแบบนี้ไม่ได้คุณจะเอา ตัวรุกมาเทียบกับมิดฟิลด์ได้ยังไงคุณต้องเอาตัวรุกเทียบกับตัวรุกสิ คุณต้องเทียบกับบาเยิร์นสิเนี่ยไอ้คุณต้องเทียบกับเลวานดอฟสกี้สิ คุณจะขายเลวานดอฟสกี้ให้บาร์ซ่าเนี่ยคุณเรียกค่าตัว42ล้านเหมือนกันเนี่ย42ล้านปอนด์กับบาร์ซ่าเนี่ย ดังนั้นของเราก็ต้องมันก็ต้องเทียบกันให้เท่ากันประมาณนี้สิ นี่คือสิ่งที่ตอบกลับบาเยิร์นไปนะฮะ ในการเจรจารอบที่2ต้องอัปเดตให้ละเอียดแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ไปหาอัปเดตเพิ่มเติมมาฝากเพื่อนๆนะครับมาดูฝั่งเยอรมันก่อนนะครับสปอร์ตบิลนะฮะรายงานโดยหัวหน้านักข่าวอย่างคริสเตียนฟอสนะครับคริสเตียนฟอสบอกว่า บาเยิร์น ยังไม่ยอมแพ้บาเยิร์นอยากได้มาเน่จริงๆเหมือนกัน บาเยิร์นจะยื่นข้อเสนอครั้งที่3มาให้ลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็สิ่งที่คริสเตียนฟอสรายงาน เพิ่มเติมนั้นก็คือ เมื่อกี้เราบอกว่าสายหงส์บอกว่าต้องการ42ล้านปอนด์ใช่ไหมฮะ แต่คริสเตียนฟอสบอกว่าลิเวอร์พูลลดความต้องการลงมานิดนึงแล้วในเบื้องหลังคือบอกกับบาเยิร์นว่าสัก38เราก็พร้อมแบบเราก็พร้อมปล่อยแล้วนะ38แบบรวม option น่ะ แต่ขอเป็น option ที่ดีๆหน่อยนะไม่ใช่ option แบบตะเกียไม่ใช่ option บ้าๆบอๆแบบตะเกียขอ option ที่มันเป็นไปได้จริงๆหน่อยอะรวมแล้วให้ได้สัก38ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลก็พร้อมปล่อยแล้ว หรือสปอร์ตวันฮะอย่างสปอร์ตวันโดยหัวหน้านักข่าวที่ชื่อว่าแครี่ฮาวที่ผมเอามารายงานหลายๆวันติดต่อกันแล้วเนี่ย แครี่ฮาวก็บอกว่า บาเยิร์นอาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึงที่ว่าทำไมลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอมึงยังจะเซอร์ไพรส์อีกเหรอ ยื่นมาแบบนี้ยังจะเซอร์ไพรส์อีกเหรอมึงไม่ต้องเซอร์ไพรส์แล้วนะฮะ เป็นใครก็ปฏิเสธนะแต่ว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวยื่นรอบที่3แต่ว่าตัวเลขของสปอร์ตวันโดยแฮร์รี่ฮาวเนี่ยอาจจะ พูดไม่ตรงกัน อาจจะบอกว่าอยู่ที่30บวก5ก็คือ35ล้านปอนด์แต่แน่นอนว่าข้อเสนอน่าจะยื่นเพิ่มเข้ามาใหม่ และมีแนวโน้มที่ลิเวอร์พูลน่าจะรับแหละ ทีนี้ผมขอสรุปแบบนี้นะฮะว่า ดูจากทิศทางตอนนี้เราพอจะเดาได้ไม่ยากเลยว่า ทำไมสายข่าวลิเวอร์พูลดูเหมือนกักกักในดีลนูนเยสว่ายังไม่ได้ยื่นแต่ทิศทางดูน่าจะปิดดีลได้ และทำไมลิเวอร์พูลยังไม่ยื่นเนี่ยก็อย่างที่บอก ลิเวอร์พูลคงรอให้ดีลเนี้ยมันจบควบคู่ไปด้วย ขายมาเน่ควบคู่ไปกับการซื้อดาร์วินนูนเยสให้มันปิดทิ้งทั้งคู่อ่ะ เพราะว่าดาร์วินนูนเยสคือตัวแทนมาเน่ไงมันต้องเคลียร์ตรงมาเน่ให้ได้ก่อนด้วยผมว่าลิเวอร์พูลรอตรงนี้แหละ นะครับดังนั้นก็มาเถอะบาเยิร์น รีบๆยื่นรอบที่3เข้ามาให้มันเสร็จๆโดยเร็วนะฮะแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ ลุ้นนูนเยสได้แบบเต็มๆนะครับแล้วก็รออัปเดตแบบรายวันผมจะอัปเดตแบบรายวันให้เพื่อนๆได้ไม่ตกข่าวอย่างแน่นอนนะครับ นะแล้วก็ภาพนี้สวยมากครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดทั้งสิ้น ดาร์วินนูนเยสจะเป็น ตัวรุก5ประสานสุดโหดของเรา โชต้าฟิมิโนดิอาซ ดาร์วินนูนเยสแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โห เอาวะ ฝั่งนู้นมีฮาแลนด์ฝั่งเราก็มีนูนเยสเหรอวะ ค่อยแบบสู้กันมันหน่อยนะ แล้วก็ถ้าทุกอย่างมันเสร็จสิ้นได้จริงๆนี่คือผลงานชิ้นโบแดงอันแรกของ จูเลียนวอร์ดผอ.กีฬาป้ายแดงคนใหม่ของเราเลยนะฮะ ถือว่าถ้าคุณทำได้สำเร็จนี่ โหคุณต้องได้รับการซูฮกเหมือนกันนะฮะว่าคุณสานต่อผอ.กีฬาคนเก่าอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดได้อย่างดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวรอติดตามกันดู งานของลิเวอร์พูลยังไม่ได้จบแค่ดีลนี้ด้วยฮะและอย่างที่บอกว่าคาวินแรมซี่ขับขยับเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว นิวโจนักข่าวสายหงแดงนะครับก็ยืนยันนะครับว่า ลิเวอร์พูลหวังที่จะปิดดีล4ล้านปอนด์ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ให้ติดตามเขาใช้คำว่า next few days นะครับลิเวอร์พูลน่าจะพยายามปิดดีลคาวินแรมซี่แบ็คขวาสำรองเข้ามาเพิ่มเติมให้ได้ด้วยอีกคนหนึ่ง แล้วก็เรื่องของขาออกก็มีอัปเดตด้วยฮะมินามิโนะเนี่ย เดวิดลินส์นักข่าวสายหงแดงอีกคนหนึ่งเหมือนกันก็บอกว่า closing in นะ มินามิโนะขยับเข้าใกล้ที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในราคา17ล้านปอนด์นะลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวมินามิโนะเอาไว้17ล้านปอนด์แล้วตอนนี้คำถามว่ามันขยับเข้าใกล้ยังไง เดวิดลินส์อัปเดตให้ฟังว่า มินามิโนะเนื้อหอมมากๆมี5สโมสรที่สนใจ มินามิโนะนะครับได้แก่1นะฮะลีดยูไนเต็ด2เซาท์แฮมป์ตัน3วูฟแฮมป์ตัน4ฟูแล่ม5โมนาโก นะครับ มี5ทีมอย่างต่ำที่แสดงความสนใจแบบจริงจังเข้ามาแล้ว และ เอเย่นส่วนตัวของนักเตะครับเอเย่นของมินามิโนะที่ชื่อว่ายูสุเกะ อากิยามะเนี่ย ยูสุเกะอากิยามะเนี่ยเอเย่นของมินามิโนะได้เริ่มไปพูดคุยกับเหล่าทีมพวกนี้แล้วอ่ะ ดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ ก็ลิเวอร์พูลน่าจะขายมินามิโนะแล้วก็มีคนถามผมเข้ามาเหมือนกันว่าแล้วถ้าขายมินามิโนะจะมีตัวแทนมินามิโนะไหม ผมคิดว่าตัวแทนมินามิโนะเรามีแล้ว นั่นก็คือฟาบิโอ คาร์บาโยไง จำที่ผมพูดแล้วก็รายงานมาเสมอได้ไหมพอจอยก็บอกนะฮะว่า ฟาบิโอ คาร์บาโยในซีซั่นแรก เบื้องต้นจะถูกมองเป็น backup ในตำแหน่งกองหน้าก่อนเลย เป็นตัวเลือกในตำแหน่งแนวรุกก่อนเลย เล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกปีกซ้ายปีกขวา playmaker false nine เล่นได้หมด เนี่ย บทบาทตรงนี้ก็น่าจะมาแทนตรงมินามิโนะเลยสำหรับฟาบิโอ คาร์บาโยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆตรงนี้ไว้ แล้วก็รวมถึงเรื่องราวของอ็อกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยนิวโจนส์ก็อัปเดตว่ามีเวสต์แฮมที่แสดงความสนใจนะ แล้วก็ลิเวอร์พูลพร้อมขายอเล็กอ็อกเลตแชมเบอร์เลน อ่ะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ถ้าชื่นชอบกันง่ายๆเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ในช่องของผมเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ